มาแล้วค่ะ ฟอร์ดเฟียสต้าปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ กับงบเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไปดูตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาในโทนของสีขาวสเกิร์ตหล่อรอบคัน แม็กหล่ออีกหนึ่งชุดนะคะ หล่อๆเลยนะคะ กับงบแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ฟอร์ดเฟียสต้าคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งทรงฮาร์ดแบ็กห้าประตูนะคะ อ่า ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เชื้อเพลิงเบนซินสวยๆเลยนะคะ อ่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เปิดกว้างๆเลยนะคะ ตัวเบาะแถวหลังพับได้นะคะ อ่า ใครอยากได้ ฟอร์ดเฟียสต้าคันนี้นะคะ ดูรถทดลองขับได้ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนะคะ กับงบหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ภายในนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวปรับระดับไฟฟ้าทั้งคัน ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครตามหา ฟอร์ดเฟียสต้าอยู่นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ภายในสวยนะคะ และได้ตัว ห้า ประตูด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะคะ อยากทดลองขับก็มาเจอกันที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมือง มาต่อที่หน้าห้องเครื่องเลย ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ หม้อแบตเปลี่ยนใหม่นะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้นะคะ เอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ฟอร์ดเฟียสต้าปี สองพันสิบเอ็ด นะคะทรงฮาร์ดแบ็กคันนี้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ